สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการอวด Figure
What Figure
เย้
ใส่ถุงมือกันทำไมครับเนี่ย
ดีดนิ้ว
ดีดนิ้วดีดนิ้วอ่ะวันนี้เรามาอวดตัวอะไรกันฮะ
ใช่ ดูจากที่เราใส่ตรงเนี้ย
น่าจะเป็น
ใครๆก็รู้เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นตัว
The Flash
ถูก
ถูกต้องนะครับผม้
เย ปิดรายการ
อ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ เราจะมาอวดตัวอะไรกันฮะ
ไม่ใช่ ก็คือพี่มันม่วงชานอสของเรานั่นเอง
เป็นธานอสในภาคของ Avengers Endgame
Endgame ใช่ Endgame ภาคล่าสุดนะ
ใช่เป็น รู้สึกว่าธานอสเขาก็เป็นตัวขายดีของ Hot Toys อยู่นะ
ขายดีครับขายดีทำมา2เวอร์ชันแล้ว
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะแตกต่างกับธานอสตัวเก่าหรือเปล่านะครับผมเลยเสียเวลาเลยดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกับธานอสกันเลยดีกว่านะครับผมกับธานอส
ครับ
Avengers Endgame ครับผมใช่ผมให้เกียรติคุณแกะกล่องของเขาเลยแบบเปิดถุงออกมาเลย
ไป ตื่นเต้นจังเลยอะครับ
เฮ้ยแต่กล่องใหญ่นะคุณผู้ชม
กล่องใหญ่มากนะถ้าเทียบกับ Hot Toys size ปกตินะ
1:6นี่คือใหญ่ใหญ่มากนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น 1:6นะครับผม
รูดเลย
นี่คุณมากับผู้เชี่ยวชาญด้านฮอตทอยเลยนะครับเนี่ย
ไม่ผู้เชี่ยวชาญด้านโกหกภรรยาพอแล้ว
รบกวนตัดออกเลย นิ้วน้องพี่
กลับมากับธานอสดีกว่า
เปิดกันดีกว่าครับนี่ก็จะเป็นกล่องครอบเหมือนเดิมนะในสไตล์ของ
แล้วเป็นไง กล่องครอบ
Hot Toys ซึ่งแน่นอนว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น
เป็นไง
figure แล้วก็มีพลาสติกใส ให้เราได้เห็นตัว figure กันตั้งแต่เปิดกล่องแรกเลย
กล่องใหญ่มากเลยนะ
อันนี้ เก็บไว้ก่อน มีอาวุธอยู่
อาวุธอยู่ด้านหน้านะจ๊ะ
ใช่ เป็นไงบ้างอาวุธดูที่อาวุธก่อนเลยดีกว่า
อุ้ยมีความแบบ
เฮ้ย เป็นเหล็กจริงป่ะครับพี่ไอซ์อ๋อพลาสติกนะไม่ใช่
พลาสติก เป็นพลาสติก
die-cast ใช่ไหม
ไม่ใช่พลาสติกเลยแต่ว่าก็แอบคมนิดๆนะคุณ
ตรงไหนคุณ
อุ้ย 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 เป็นไร
ใช่
อะไรคุณ
ตัดออกนะ สวยนะ
แต่เก็บ detail ดีนะฮะ
ดีมากตรงส่วนของที่มันเป็นเหมือนโลหะตรงเนี้ยเขาทำเป็นลายแบบลายเหมือนเป็นลายโลหะจริงๆเลยอะ
ใช่ลายนี่ค่อนข้างชัดนะลายชัดแล้วก็มันไม่ใช่ดาบสีเงินดำปกติมันจะมีลายเหล็กด้วย
ไม่ได้เรียบๆนะ ใช่ ใช่เหมือนลมดำมาครับ
อันนี้คืออะไรฮะอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือ่อะไร
ก่อนเล่นทุกครั้งนะ ใช คือคู่มือ
สำหรับใครที่เล่น figure นะครับผมควรจะอ่านคู่มือทุกครั้งนะครับ
ครับ ใช่
ไม่ใช่ว่าเราแบบเรามีหลายตัวแล้วเราจะแบบเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงบางทีอ่ะ
ถูกต้อง
Hot Toys จะเซอร์ไพรส์เราบางจุดเขาอาจจะแบบทำจุดขยับใหม่
ใช่คือจุดขยับมันไม่ได้เหมือนกันทุกตัวนะ
แล้วเราไม่รู้ แล้วเราไม่รู้แล้วเราไปขยับเหมือนเดิมมันฝืนจนมันหักอย่างเงี้ยแล้วมันหลายตังค์ไงครับผม
ตัวใหญ่มากเต็มมือเลยเหมือนของผมเลยอ่ะ
ผมว่าเขากินเยอะว่ะอ้วนอย่างเลยตัวเนี้ย
ใหญ่ใหญ่ชิบหาย
อ้วน ใหญ่ใหญ่อ้วนอ่ะนี่
ผมรู้สึกว่ารอบนี้ธานอสไม่ได้ดูแบบบึกบักเหมือนตัวอื่นนะเหมือนเขากินข้าวเยอะอันเนี้ย
มาเรามาพูดกันถึงตัวเปล่าของพี่ธานอสกันก่อนเลย
เป็นไงฮะ
ซึ่ง
วัสดุแกะ
ขออนุญาตเปิดหัว
โอ้
ขออนุญาตเปิดหัว
อยากตบจริงๆเลย
หมุยเหม่งจริงๆสวยมากครับ คือถ้ามองใกล้ๆเนี่ย ตรงผิวเขาเนี่ย คือเขาจะลงเป็นแบบว่าเป็นรูขุมขนเหมือนนะเสมือนว่าเป็นรูขุมขนเลย คือจะไม่ได้ว่าแบบว่าม่วงเฉยๆใช่
แต่ผมรู้สึกว่ารอยแผลเป็นเขาจางไปหน่อยป่ะ
อันเนี้ยอ๋อเขาใช้ฮิรูดอย
เข้าลูกค้าเหรอ
คือจริงๆแล้วทั้งสองหัวเนี้ยมันเป็นหัวเดียวกันกับเวอร์ชันที่แล้วเลย
เป็นหัวเดิม
ใช่ครับก็คือตัวเนี้ยอัปเกรดในส่วนของชุดเกราะเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีหมวกเดี๋ยวไฮไลท์เลย ตรงนี้เป็นหมวกทำให้ชุดเขาเนี่ยดูเต็มมากขึ้น
ใช่ ใช่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็น figure ที่หมวกกับหัวเนี่ยต่อกันได้ ส่วนใหญ่มันจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ใช่ไหม
ใช่
แต่ทาง Hot Toys เขา
พี่หอยเขาจัดมาให้นะ
ใช่จัดมาให้แบบเป็นหัวแล้วเป็นหมวกสามารถใส่ต่อกันอย่างนี้ได้เลย อ่ะนี่นะครับผม
เฮ้ยใส่หมวกวะ
ช่วงตัวจะค่อนข้างหลวมนะ
ตำรวจได้ไม่จับ
เหมือนว่าในคู่มือเขาเขียนว่าให้ระวังช่วงตัวไว้เพราะเป็นช่วงตัวอ่อน
อ๋อแล้วก็จะพัฒนาไปเป็นดักแด้แล้วก็อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็จะกลายเป็นผีเสื้อในตอนท้ายอะไรวะเนี่ย
โอเค
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยกับ
อุ้ย
ตัวอะไรฮะ
ธานอสครับจาก Avengers Endgame นะจ๊ะ
ภาค Endgame นั่นเอง อ่ะถูก
อะไรวะ
อะไรกันครับเนี่ย
มันมีมือม่วงมาให้ทั้งหมด4 มือ
มือม่วง
มือม่วงมือคู่ตัว4นะครับผม แล้วก็มีมือ
ทำท่าจับได้
Infinity Gauntlet อีกคู่หนึ่ง รวมเป็น5คู่นะ แล้วก็ให้หัวมาทั้งหมด2แบบ แล้วผม แล้วก็ราคาอยู่ที่หมื่นต้นๆตัวนี้ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างใหม่
สำหรับไทยใช่เพราะว่าเข้ามาเยอะอยู่
เพราะว่ามัน เพิ่งเข้าช่วงเมษา นี้เองแล้วเราก็กดซื้อทัน ตัวนี้ไม่ใช่ die-cast นะครับ เป็นพลาสติกกับยาง
ใช่ มีผ้าด้วยนิดหน่อยตรงช่วงกางเกงนะ
ล้วนๆเลย มีผ้า แค่ช่วงกางเกงนะ อ่ะ ผมถามคุณหน่อยว่าเต็ม10ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาคุณให้เท่าไหร่
ถ้าตอบในมุมมองของคนทั่วไปนะไม่ได้เป็นแฟนเดนตายนะคิดว่าความคุ้มค่าของตัวเนี้ย7
ก็ไม่น้อยนะ
เพราะว่าของแถมมันก็มีว้าวอยู่ตรงที่อาวุธแล้วก็ถุงมือที่มันมี
มือ
option ไฟนะมี option ไฟเข้ามา
แต่ ด้วยความที่ว่าผมไม่ค่อยชอบ damage ที่ทำให้แบบสีเกราะมันซีดด้วยแหละ
ไม่ค่อยชอบงาน damage
ชอบงาน damage แต่ว่าไม่ชอบที่ทำให้สีเกราะมันซีดเพี้ยนไปอ่ะ
อันนี้คือจริงๆสีเกาะเพี้ยนผมว่าได้นะแต่ว่าตัวเนี้ยเขาทำสีออกมามันตลกอ่ะ มันสีตอนเนี้ยมันสีมันดูชอบก้น
คือส่วนอื่นอ่ะผมโอเคนะแต่ผมไม่โอเคช่วงเนี้ยใช่ใช่
เออ ข้างหน้าใช่ไหมแผงหน้าอกเออที่เดียวกับผมเลย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะโอเคฮะ
ครับ
ให้หายคิดถึงกันวันนี้ก็กลับมาหลังจากหายไปนานสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วเดี๋ยวจะมาพบกันทุกวันพฤหัสแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค
ับ
ับ
รับ
I know you don't love me like you say you do. I know you don't love me like you say you do.